สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันปริยาเนตรวิเชียรนะคะ เรามาติดตามภารกิจของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกันค่ะ เริ่มกันที่ภารกิจของผู้บัญชาการทหารเรือค่ะ เป็นประธานในพิธีวางกระดูกงูเรือลากจูงขนาดกลาง พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธีวางกระดูกงูเรือลากจูงขนาดกลางณอู่ต่อเรือบริษัทเอเชียนมารีนเซอร์วิสจำกัดมหาชน อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ตามยุทธศาสตร์กองทัพเรือพุทธศักราช 2558 ถึง 2567 โครงสร้างกำลังรบได้กำหนดให้มีเรือลากจูงสำหรับใช้ปฏิบัติราชการในพื้นที่ต่างๆจำนวน 8 ลำ ซึ่งปัจจุบันมีใช้ปฏิบัติราชการแล้ว 6 ลำ และมีแผนปลดระวางประจำการ 1 ลำ ซึ่งจะเหลือเพียง 5 ลำจึงมีความจำเป็นในการจัดหาเรือลากจูงขนาดกลางเพื่อมาทดแทน เพียงพอต่อการสนับสนุนเรือขนาดใหญ่และเรือดำน้ำที่กองทัพเรือจะได้รับมอบมาใช้ปฏิบัติราชการในปี 2567 โดยกองทัพเรือได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างวิธีคัดเลือกจากบริษัทอู่ต่อเรือภายในประเทศ เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมต่อเรือภายในประเทศให้มีความเข้มแข็งทั้งทางด้านองค์บุคคลองค์ความรู้และช่วยลดการพึ่งพาจากต่างประเทศอันจะนำไปสู่การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สำหรับเรือลากจูงขนาดกลางลำนี้จัดสร้างขึ้นโดยใช้แบบเรือแรมพาร์ด 3200 คลาส TUG เป็นแบบพื้นฐานโดยพัฒนาระบบและส่วนประกอบให้สามารถรองรับความต้องการใช้งานทางด้านยุทธการซึ่งจะมีขีดความสามารถในการสนับสนุนเรือขนาดใหญ่และเรือดำน้ำของกองทัพเรือในการเข้าออกจากท่าการขจัดคราบน้ำมันในทะเลการดับเพลิงในเรือของเขตฐานทัพเรือท่าเรือต่างๆตลอดจนสนับสนุนภารกิจอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจสหประชาชาติ พลโทคงชีพตันตราวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้แสดงความเสียใจกับครอบครัวของจ่าสิบเอกเกียรติศักดิ์ประพันธ์อนุรักษ์สังกัดกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานที่เสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวระหว่างปฏิบัติหน้าที่รักษาสันติภาพในภารกิจของสหประชาชาติณค่ายอันมิสเมืองจูบาสาธารณรัฐเซาท์ซูดาน โดยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอให้กองทัพไทยประสานกองกำลังสหประชาชาติเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตกลับไทยเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาอย่างสมเกียรติและขอให้กองทัพบกดูแลสิทธิของกำลังพลที่เสียชีวิตและให้การช่วยเหลือครอบครัวต่อไป ขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกได้แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของจ่าสิบเอกเกียรติศักดิ์ที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักในขณะปฏิบัติภารกิจในต่างประเทศโดยมอบให้กรมกำลังพลทหารบกและหน่วยต้นสังกัดประสานดูแลเรื่องสิทธิกำลังพลการนำศพกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาอำนวยความสะดวกครอบครัวรวมถึงการประสานข้อมูลกับสหประชาชาติถึงสาเหตุการเสียชีวิต ทั้งนี้กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 อยู่ในระหว่างปฏิบัติภารกิจด้านการช่างสนับสนุนอันมิส โดยได้รับมอบภารกิจการก่อสร้างซ่อมแซมปรับปรุงเส้นทางในเขตเมืองจูบาและเมืองรุมเบกรวมถึงงานก่อสร้างภายในค่ายอันมิสด้วยค่ะ ผู้บัญชาการทหารบกห่วงใยต่อสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงฤดูฝนนี้นะคะโดยได้กำชับหน่วยในพื้นที่ดูแลพื้นที่เสี่ยงและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าผลกระทบจากพายุโกนเซินทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งมีดินโคลนถล่มในบางจังหวัดซึ่งกองทัพบกได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย 1,974 ครัวเรือนใน 12 จังหวัด 21 อำเภอของพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยการอพยพสิ่งของคนรวมถึงอำนวยความสะดวกด้านการสัญจรก่อกระสอบทรายเป็นผนังกั้นน้ำสูบน้ำออกจากสถานที่สำคัญอาทิโรงพยาบาลวัดและโรงเรียนกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำแจกจ่ายอาหารปรุงสุก โดยบูรณาการความช่วยเหลือร่วมกับฝ่ายปกครองท้องถิ่นและทุกภาคส่วนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เช่นจังหวัดเพชรบูรณ์แม่น้ำป่าสักไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนกองพลทหารม้าที่ 1เข้าช่วยขนย้ายสิ่งของแจกอาหาร อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเกิดเหตุดินถล่ม หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 ช่วยเปิดช่องทางสัญจร ลดอันตรายจากอุบัติเหตุ อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ช่วยขนย้ายสิ่งของจากน้ำป่าไหลหลาก อำเภอเมืองจังหวัดตากมณฑลฐานบกที่310และกรมฐานราบที่14ช่วยเคลื่อนย้ายประชาชนแจกจ่ายถุงยางชีพ จังหวัดพิจิตรมณฑลฐานบกที่36ทำแนวกั้นน้ำในเขตเทศบาลทับคล้อ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้แสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์น้ำในฤดูฝนนี้เนื่องจากปริมาณน้ำมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอาจส่งผลกระทบต่อหลายพื้นที่จนถึงเดือนพฤศจิกายนนี้กำชับให้ทุกหน่วยของกองทัพบกเตรียมการรับมือกับสถานการณ์น้ำและการช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงหรือพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากเน้นเรื่องการเตรียมแผนการและเข้าปฏิบัติโดยทันทีซึ่งที่ผ่านมาหน่วยฐานของกองทัพบกได้เข้าดูแลประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ได้ตรงกับความเดือดร้อนให้ดำรงการช่วยเหลือจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกยังคงบริการพี่น้องประชาชนที่ขอความช่วยเหลือในช่วงการระบาดของโควิด -19 อย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากที่กองทัพบกได้เปิดศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์โควิด -19 ครอบคลุมทุกด้านให้ประชาชนสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ง่ายมากขึ้นตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อเข้าสู่ระบบการรักษาเคลื่อนย้ายศพจากบ้านหรือพื้นที่สาธารณะและโรงพยาบาลไปยังวัดเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาพร้อมอนุเคราะห์ฌาปนสถานของกองทัพบกจัดพิธีเผาศพผู้ติดเชื้อที่เสียชีวิตเพื่อลดภาระครอบครัวรวมทั้งการส่งกำลังพลเข้าร่วมปฏิบัติในทุกด่านตรวจ 53 จุดของกรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขตรวมถึงการเพิ่มโรงพยาบาลสนามในค่ายทหาร ปัจจุบันมีประชาชนโทรเข้ามาที่ศูนย์เพื่อขอรับการช่วยเหลือแล้วทั้งสิ้น 16,296 ครั้งโดยศูนย์ได้ส่งต่อความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆทั้งการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อที่ดำเนินการไปแล้ว 4,822 ครั้งการส่งผู้ติดเชื้อกลับภูมิลำเนา 1,503 ครั้งไปจนถึงการประสานให้ผู้ติดเชื้อได้เข้ารับการรักษา 5,208 ครั้ง นอกจากนี้ยังอำนวยความสะดวกในการประกอบพิธีฌาปนกิจศพให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอีก 820 ศพซึ่งทำการฌาปนกิจที่ฌาปนสถานกองทัพบกได้แก่วัดโสมนัสวิหารวัดอาวุธวิกสิตารามวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรและวัดสุทธจินดาในจังหวัดนครราชสีมา กองทัพบกยังคงพร้อมร่วมแก้ปัญหาในช่วงการระบาดของโควิด -19 ครอบคลุมทุกด้านช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงส่งกำลังพลเข้าร่วมในด่านตรวจของกรุงเทพมหานคร 53 จุดใน 50 เขตการเพิ่มโรงพยาบาลสนามในค่ายทหารการเคลื่อนย้ายศพจากบ้านและโรงพยาบาลไปยังวัดเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา และกองทัพบกต้องขอขอบคุณบริษัท True Corporation ที่สนับสนุนการปฏิบัติงานของศูนย์ในการเพิ่มคู่สายโทรศัพท์อีก 30 คู่สายเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน โดยผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือปัจจุบันมีช่องทางที่สามารถติดต่อเข้ามาได้มากมายค่ะหมายเลข 02 270 5685-9 02 092 7766 จำนวน 30 คู่สาย 088 984 7605-10 091 010 0118-9 และ 090 980 9948-9 หรือจะติดต่อผ่านทางออนไลน์ที่เพจ Facebook TV5 HD1 และ Line ID @COVID TV5 HD1 ได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และยังคงมีประชาชนเข้ารับบริการตรวจคัดกรองโควิด -19 ผ่านโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองสโมสรทหารบกที่กองทัพบกจัดให้บริการในรูปแบบ One Stop Service อย่างต่อเนื่องค่ะ เป็นเวลาเกือบ 1 เดือนครึ่งค่ะที่โรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองสโมสรทหารบกให้บริการประชาชนที่จองคิวล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน QQ เข้ารับการตรวจคัดกรองโควิด -19 ภาพรวมตั้งแต่วันแรกคือวันที่ 2 สิงหาคมจนถึงปัจจุบันมีประชาชนเข้ารับการตรวจด้วยชุด Antigen Test Kit สะสมแล้วกว่า 29,337 รายซึ่งหากผลตรวจเป็นบวกจะทำการตรวจซ้ำด้วยวิธี RT-PCR ยืนยันผลรวมถึงต้องเอ็กซเรย์ปอดและพบแพทย์พร้อมยับยาฟาวิพิราเวียและยาฟ้าทลายโจรถุงยางชีพที่บรรจุสิ่งของจำเป็นเพื่อใช้ในการกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation ปัจจุบันตรวจพบผู้ติดเชื้อแล้วจำนวน 5,112 ราย สำหรับผู้ที่มีผลตรวจเป็นลบคือไม่ติดเชื้อสามารถกลับบ้านใช้ชีวิตได้ตามปกติ พร้อมกันนี้ศูนย์ได้ควบคุมนะคะมีการปฏิบัติโดยศูนย์ควบคุมการเคลื่อนย้ายศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพบกที่จัดยานพาหนะอำนวยความสะดวกรับส่งผู้ป่วยตามความประสงค์ในจุดหมายที่กำหนดและนำส่งผู้ป่วยเข้ารับการกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation ซึ่งการบริการแบบ One Stop Service นี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ต่อกันที่กิจกรรมการต้มน้ำสมุนไพร7นางฟ้าเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของประชาชนกองทัพบกก็ยังคงจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการต่อสู้กับการระบาดของโควิด -19 กองทัพบกโดยกองพันฐานปืนใหญ่ที่ 1 กรมฐานปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์จัดกิจกรรมขับเคลื่อนตามแผนป้องกันภัยชุมชนด้วยการปรุงน้ำสมุนไพร7นางฟ้าต้านภัยโควิด -19 ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นที่ศูนย์ฝึกอาชีพบางพลัดในซอยจรัญสนิทวงศ์ 79 เขตบางพลัดกรุงเทพมหานครซึ่งมีประชาชนอาศัยอยู่ในชุมชนต่างๆหลากหลายชุมชน อาทิชุมชนวัดบางพลัดและชุมชนพัฒนาซอย 79 ซึ่งกิจกรรมการปรุงน้ำสมุนไพร7นางฟ้านั้นกองพันฐานปืนใหญ่ที่ 1 กรมฐานปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ได้นำรถครัวสนามของหน่วยไปต้มกันแบบสดๆใหม่ๆใช้เวลาต้มเพียงไม่เกิน 30 นาทีจากนั้นนำน้ำสมุนไพรที่ต้มเสร็จเรียบร้อยเทลงในภาชนะที่เตรียมมาก่อนส่งมอบต่อให้กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาได้ดื่มสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย โดยมีสำนักงานเขตบางพลัดเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกิจการพลเรือนในพื้นที่และผู้นำชุมชนมาช่วยกันดูความเรียบร้อยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุข นอกจากนี้ยังมีการจัดส่งโดยใช้ชุดเคลื่อนที่เร็ว Army Delivery นำส่งน้ำสมุนไพร7นางฟ้าให้กับกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านหรือกลุ่มเสี่ยงที่ต้องกักตัวที่บ้านโดยเป็นการประสานข้อมูลจากฝ่ายเสนาธิการประจำเขตหรือผู้นำชุมชน สำหรับสมุนไพร7นางฟ้าก็ประกอบด้วยขิงมะนาวกระชายหอมแดงตะไคร้ใบมะกรูดและมะขามเปียกค่ะ
รู้สึกว่าอบอุ่นนะที่มีหน่วยงานภาครัฐเป็นห่วงประชาชนแบบนี้นะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นน้ำสมุนไพรแต่ว่าชาวบ้านก็ต้องการนะ เนื่องจากว่าคุณสมบัติของ7สมุนไพรเขาเนี้ยนะมันดีมากเลยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับยาระบายด้วยนะคะเป็นยาระบายพี่เห็นอุปกรณ์ที่เอามาประกอบแล้วเนี่ยใช้ได้เลยค่ะหายากแล้วก็ทุกคนในชุมชนเนี่ยก็ต้องการนะ ไม่ใช่ต้องการมากเลยพอดีโชคดีที่ชาวบ้านแถวนี้ได้มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชุมชนนะคะ เป็นของดีที่ มันมีค่ากว่าสิ่งเงินทองนะอันเนี้ย
การที่ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลต่างๆที่ทหารมาสาธิตการต้มยาสมุนไพร ป้องกันโควิดอันเนี้ยเป็นพื้นฐานได้แล้วชาวบ้านเขาได้ เอาไปทำกินบ้างป้องกันพื้นฐานโดยที่จะได้ ป้องกันตัวเองไปในตัวครับไม่ต้องไปรอไปโรงพยาบาลไปอะไรอย่างนี้มันผมว่าสมุนไพรเนี่ยช่วยได้เยอะแล้วครับ
กองพลที่ 1 รักษาพระองค์ได้นำประชาชนจิตอาสาบริจาคโลหิตเพื่อสำรองให้เพียงพอต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ จากการระบาดของโควิด -19 ที่ปัจจุบันยังพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องทำให้เกิดวิกฤตขาดแคลนโลหิตเพื่อเป็นการลดสภาวะดังกล่าวกองทัพบกโดยกองพลที่ 1 รักษาพระองค์จึงจัดกิจกรรมนำมวลชนจิตอาสาจากชุมชนวัดเทวราชกุญชรเขตดุสิตกรุงเทพมหานครร่วมบริจาคโลหิตให้กับสถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์รวมถึงสำรองปริมาณโลหิตให้เพียงพอต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยโลหิตที่ได้รับการบริจาคสถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าจะนำไปส่งต่อให้กับสภากาชาดไทยเพื่อเก็บสำรองไว้ในคลังโลหิตนำไปใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆจึงขอเชิญชวนประชาชนทั่วไปร่วมบริจาคโลหิตผ่านวิกฤตโควิด -19 ณ สถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ชาวบ้านโคกระกาหมู่ 1 ตำบลปราสาทอำเภอบ้านกรูดจังหวัดบุรีรัมย์ประสบปัญหาไม่มีไฟฟ้าใช้ 7 หลังคาเรือนค่ะเด็กๆในพื้นที่ก็มีปัญหาเรื่องของการเรียนออนไลน์นะคะเพราะว่าการชาร์จแบตโทรศัพท์จะต้องไปเช่าไฟชาร์จในหมู่บ้านครั้งละ10 บาทแต่เรื่องนี้ล่าสุดได้รับการช่วยเหลือแล้วจากกองกำลังสุรนารีและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ หลังจากที่ข่าวในสื่อออนไลน์ได้เผยแพร่ความเดือดร้อนของประชาชนดังกล่าวผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีได้ติดตามรับทราบปัญหากับกลุ่มชาวบ้านเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือโดยให้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 ประสานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ผู้นำในพื้นที่สำรวจเพื่อดำเนินการแก้ไขให้มีการเดินเสาไฟฟ้าเข้าพื้นที่ให้รวดเร็วที่สุดค่ะ ในเบื้องต้นกองกำลังสุรนารีได้มอบโทรศัพท์สมาร์ทโฟนพร้อมกับ power bank ทุนการศึกษาและจักรยานให้กับเด็กชายอภินันทนาเสาเปรียเด็กนักเรียนซึ่งได้รับความเดือดร้อนเพื่อใช้ในการเรียนออนไลน์และได้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้กับครอบครัวของนางสมพรพิงกระโทกเพื่อแก้ปัญหาการไม่มีไฟฟ้าใช้ก่อนที่การเดินเสาไฟฟ้าเข้าบ้านจะแล้วเสร็จและเพื่อให้บุตรชายทั้งสองคนมีไฟฟ้าสำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์ในการเรียนออนไลน์การยื่นเรื่องขอติดตั้งไฟฟ้าได้อนุมัติงบประมาณจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปัจจุบันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอบ้านกรวดได้ดำเนินการเดินเสาไฟฟ้าเข้าพื้นที่แล้วได้งานประมาณ 30% คาดว่าจะแล้วเสร็จปลายเดือนกันยายนนี้ค่ะ กองทัพยังคงซีลพื้นที่ชายแดนอย่างเข้มงวดเลยนะคะป้องกันการกระทำผิดกฎหมายการลำเลียงยาเสพติดและการลักลอบข้ามแดน ศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือร่วมกับตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับกลุ่มผู้ต้องหาได้1รายคือนายอัศนัยอามออยู่บ้านเลขที่ 71 หมู่ 11 ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายพร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าจำนวน 200,000 เม็ดหีบห่อประทับตา Y1 ตัวยาประทับตา WY และรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีน้ำเงินดำหมายเลขทะเบียน 1 กไก่ชชิงเชียงราย 3260 จึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งให้กับสภ.แม่ยาวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนกองกำลังบุรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจตาพระยากองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 3 จับกุมแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาและผู้นำพารวม10รายแบ่งเป็นแรงงานต่างด้าว5รายเป็น4หญิง1ผู้นำพา1คนดูต้นทาง1นายหน้า2โดยจับกุมได้ที่บริเวณถนนเส้น3805หมู่14บ้านเขาลูกช้างตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว จากการซักถามทราบว่าชาวกัมพูชาเดินทางเข้ามาจากจังหวัดบันเตียเมียนเจยจังหวัดเสียมเรียบจังหวัดอุดรมีชัยโดยทั้งหมดต้องการเข้ามาหางานในพื้นที่ตอนในของประเทศไทยเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวทั้งหมดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ กองทัพบกขอแจ้งการเคลื่อนย้ายกำลังพลยุทโธปกรณ์และยานพาหนะภายในวันที่ 14 ถึง 26 กันยายน 2564 กองทัพบกแจ้งเคลื่อนย้ายกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์และยานพาหนะของกองพลฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานโดยกองพันฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 5 กรมฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 1 เพื่อออกทำการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานประจำปี 2564 ณ พื้นที่ฝึกศูนย์การฐานปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในวันที่ 14 กันยายน 2564 เวลา 6 นาฬิกาเคลื่อนย้ายทางรถยนต์จากกองพันฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 5 กรมฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 1 ถนนแจ้งวัฒนะถนนวิภาวดีรังสิตถนนพหลโยธินถนนเลี่ยงเมืองสระบุรีปลายทางคือพื้นที่ฝึกศูนย์การฐานปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีและเคลื่อนย้ายกลับกองพันฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 5 กรมฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 1 ตามเส้นทางเดิมในวันที่ 26 กันยายน 2564 จึงขอแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบและขออภัยในความไม่สะดวก ผ่านศึกผ่านเลนส์ในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามชีวิตของครอบครัวหนึ่งของนักรบผู้กล้าในสมรภูมิรบเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งได้รับการดูแลจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกค่ะ
คุณแม่ภูมิใจคุณพ่อที่ เขาตายอย่างลูกผู้ชาย ตายอย่างทหารอย่างสมเกียรติคุณแม่จะเอาคำพูดที่คุณพ่อบอกมาสอนลูกว่าต้องมีศักดิ์ศรีต้องมีเกียรติ
คือถ้าพ่ออยู่เนี่ยเขาต้องภูมิใจ ภูมิใจในสิ่งที่เราสามารถสนองตอบความฝันของเขา เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่รักชาติรักความเป็นทหาร คือคุณพ่อเคยบอกคุณแม่ว่าขอเป็นทหารทุกชาติ
คุณพ่อเป็นนายสิบตอนนั้นเขาค้อกำลังรบกันหนักแล้วก็บังเอิญเขาก็มาพักก็เลยมาสั่งคุณแม่ไว้ว่าไปครั้งนี้ไม่รู้จะได้กลับหรือเปล่า แล้วพอกลับไปวันที่ 26 มกราคม 2515 พ่อพันเชิญคุณแม่ไปพบ ผู้พันบอกว่าศพจะมาตอนบ่าย มันพูดไม่ออกลูกมันเร็วเกินไป คิดแต่เรื่องลูก4 คนลูกแม่อย่างน้อยทั้ง4 คนต้องจบปริญญาตรีทุกคน
ตอนนั้นความที่เรายังเป็นเด็กแต่จำภาพแต่ว่าพ่อเป็นคนแบบเจ้าระเบียบทำให้พอเราโตมาก็เลยรู้สึกว่าและด้วยความเป็นมีระเบียบวินัย สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกตามแนวทางราชการก็เติบโตมาเรื่อยๆจนเป็นหัวหน้าตึก มีผู้บัญชาก็เริ่มมองเห็นว่าเราน่าจะทำอะไรที่มันหลากหลายได้หลายอย่างท่านก็เลยให้ปรับมาเป็นอาจารย์โรงเรียนส่งกำลังบำรุงทหารบกค่ะมีพี่น้องทั้งหมด4คนนะคะพอคุณพ่อเสียเนี่ยเราก็จะได้รับทุนเรื่องค่าเทอมค่ะจริงๆคุณแม่เนี่ยเป็นครูคนเดียวถ้าเราไม่ได้รับทุนจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกคุณแม่ก็จะรับภาระหนักมากเลยแต่อย่างน้อยพอได้รับทุนเนี่ยก็ยังช่วยแบ่งเบาคุณแม่บ้างถ้าไม่ได้ทุนเนี่ยพวกเราคงแย่เหมือนกันรู้เรื่องทุนเพราะว่าคือเวลาได้รับเงินต่างๆเนี่ยจะไปกับคุณแม่ค่ะเวลาไป ทำเรื่องทำเอกสารอะไรก็เลยจะได้เห็นว่าเขามีนะเขาก็ดูแลเราดีนะมีค่าเทอมค่า เล่าเรียนอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้เลยว่าอ๋อเขาก็ดูแลเราดีนะถึงคุณพ่อไม่อยู่แต่ว่าทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็ยังดูแลเราแล้วนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าเราน่าจะเป็นทหารเนาะจะได้ตอบแทนด้วยคือตอบแทนทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ได้ตอบแทนที่เขาได้ดูแลเรามาด้วย คนโตเนี่ยก็จบนิติศาสตร์รามคำแหงค่ะ คนที่สองเนี่ยพี่สาวจบนิติศาสตร์รามคำแหงเหมือนกันแต่ว่ารับราชการปัจจุบันเนี่ยเป็นประกันสังคมจังหวัดศรีสะเกษค่ะและส่วนตัวพี่นกเองเนี่ยเป็นคนที่สามคนที่สี่ก็คือพันตำรวจเอกโกสิทธิ์เนี่ยขณะปัจจุบันนี้นะคะเป็นผู้กำกับที่สถานีตำรวจนาศักดิ์จังหวัดชุมพรภูมิใจมากค่ะคือเหมือนเขาได้สืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อ
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก นอกจากจะช่วยเหลือดูแลทหารผ่านศึกที่พิการจากการปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันและรักษาอธิปไตยแล้ว ยังให้การสงเคราะห์ในด้านสวัสดิการประเภทต่างๆ ให้กับทหารผ่านศึกประจำการขณะปฏิบัติหน้าที่ ทหารผ่านศึกนอกประจำการทุกชั้นบัตร ตลอดจนครอบครัว นอกจากนี้ยังให้การสงเคราะห์ด้านการศึกษาจนจบปริญญาตรีทั้งในและนอกประเทศ การศึกษาปริญญาโทในประเทศ แก่ทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่ 1 และบุตร รวมทั้งสงเคราะห์เป็นทุนการศึกษาแก่บุตรทหารผ่านศึกนอกประจำการ บัตรชั้นที่ 2 3 และ 4 อีกด้วย
ผู้ใหญ่ก็จะมางานศพ แล้วเขาก็จะอธิบายให้คุณแม่ฟังว่าคุณแม่จะได้สิทธิ์นี้พอทำบัตรชั้นหนึ่งคุณแม่ก็จะได้สิทธิ์ลูก4 คนค่าอาหารกลางวันแล้วก็ทุนการศึกษา
คิดว่าที่เราเป็นได้จนถึงทุกวันนี้ที่สามารถรับราชการได้ประสบความสำเร็จ นอกจากการอบรมของคุณแม่ก็ยังจะมีองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกที่เขาก็ยังเฝ้าดูแล้วก็คอยติดตามดูคือดูเราเป็นระยะระยะคือเหมือนยังห่วงแม้กระทั่งทุกวันนี้เขาก็ยังแบบเป็นห่วงดูว่าเราเป็นยังไงบ้าง ก็เคยตั้งปณิธานว่าจะสืบทอดเจตนาของคุณพ่อ จะเป็นพยาบาลก็จะเป็นพยาบาลที่ดีจะเป็นทหารก็จะเป็นทหารที่ดีหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นครูก็จะเป็นครูที่ดีเพราะว่าในชีวิตตัวเองคือเคยได้มีโอกาสได้เป็นทั้งพยาบาลได้เป็นทั้งทหารแล้วก็เคยเป็นครูสอนทหารนะคะ ก็เลยก็จะนำสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ได้ปลูกฝังไว้เนี่ยกลับมาย้อนกลับมาคืนสู่สังคม เพื่อให้สังคมมีพบแต่สิ่งที่ดีๆ
คุณแม่ก็อยากจะขอบคุณองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกให้ความอนุเคราะห์คุณแม่ตั้งแต่คุณพ่อเสียชีวิต ขอบคุณที่ได้ดูแลคุณแม่ได้ดูแลลูกๆทั้ง4 คน จนคุณแม่มีวันนี้
โลกได้จารึก คือผู้กล้าไม่ท้อทรนง
วันนี้รายการ We Are Soldiers เราจะลากันไปด้วยภารกิจของศูนย์เคลื่อนย้ายกองทัพบกผ่านบทเพลงจะไม่ทิ้งกันซึ่งแต่งโดยคุณบอยโกสิยพงษ์และรวมศิลปินมาร่วมกันขับร้องนะคะและจะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวในพระราชสำนักสวัสดีค่ะ
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องรู้ชะตากรรมที่เราเจออยู่ จะปวดร้าวสักเพียงไหน จะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้ คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์